วันนี้เราอยู่กับคุณหมอซังนะครับ คุณหมอเป็นทันตแพทย์ วันนี้เรามา
ใช่
ถามปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพในช่องปากของเด็กๆนะครับ
ใช่ที่คิดว่าคุณแม่แม่หลายๆคนเลยก็คืออยากจะรู้เหมือนเราได้แหละ
ปัญหาสุขภาพปากของเด็กเนี่ยครับ
ใช่
อืม
มันมันมีอะไรบ้างครับที่ต้องควรระวัง
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่แล้วแต่ช่วงอายุนะคะ ก็คือปัญหาหลักก็คือเรื่องของฟันผุแน่นอน
ถูกหรือผิดที่ว่าแปรงแบบแปรงบ้างไม่แปรงบ้าง
แนะนำในในโดยทั่วไป recommendation เนี่ยเราก็แนะนำว่าวันละสองครั้งนะคะ
ค่ะ
ก็คือเช้าเย็นอืม
ผมว่ายาสีฟันก็สำคัญ
เราควรจะเลือกยาสีฟันยังไงให้เหมาะกับเด็กดีคะ
ค่ะ สิ่งสำคัญก็คือเรื่อง อันตรายหรือเปล่ากลืนได้ไหมยาสีฟันเนี่ยมันป้องกันฟันผุได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ตามที่ทันตแพทยสภา แนะนำนะสามารถใช้ฟลูออไรด์ตั้งแต่ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ขึ้นไปได้ค่ะ แล้วก็เรื่องของรสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเหมาะกับเด็กนะคะ
ยาสีฟันที่เราใช้เนี่ยเรียกว่า
ใช่ก็คือตอบโจทย์
เป็นออร์แกนิกใช่ไหมแล้วก็
เป็นฟู้ดเกรด
food grade ด้วย
เผื่อว่าลูกเผลอกลืนเข้าไปก็แม่ก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
โอเค เมื่อกี้ที่หมอบอกมีฟลูออไรด์
โฟไลหนึ่งพัน พี พี เอ็ม
อ๋อ
อืม
เรื่องของกลิ่นแล้วก็รสชาติ
และมี ใช่สารอะไรนะครับ S
เอสแอลเอส
ลืมแล้วเนี่ยเอส แอล เอส อ่านี่ก็สำคัญ
เอสแอลเอสจะเป็นสารก่อฟองค่ะ บังเอิญว่าในในเด็กเนี่ยบางคนอาจจะมีการแพ้ได้ บางทีเวลาเราเลือกผลิตภัณฑ์เราอาจจะลองเลือก ส่วนผสมอื่นที่ทำมีเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันฟันผุได้นะคะ อย่างเช่น
อย่างเช่นอะไรครับ
พวกไซลิทอลหรือว่ามี
ค่ะ
Active Calcium Ion อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยได้
อ่า
คือที่มาถามเนี่ยคือจะ
ที่เรา
recheck ด้วยว่าที่ออยเลือกผลิตภัณฑ์ให้ลูกอะค่ะว่ามันแบบมีติ๊กถูกกี่ข้ออะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือติ๊กถูกไม่ไหวติ๊กถูกไม่ทันก็
อืม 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 อืม
Wonder Smile Kids นะคะเหมือนบ้านเรานะคะ <laughs>